เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันขอโทษจริงๆค่ะคุณลูกค้า
แล้วนี่เธอมากินอาหารฉันทำไมเนี่ยมาแย่งฉันทำไมอาหารน่ะ
อ้าวเฮ้ย แพท ทำบ้าของเธอเนี่ย
ยายแพทนี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะถึงได้มาแย่งอาหารลูกค้ากินเนี่ยแล้วเธอรู้ไหมว่าลูกค้าคนนี้เป็นใคร
ไม่ทราบค่ะ
โอ้ย คนนี้คือพ่อตีพ่อฉันเอง
พ่อตี
แล้วเมื่อกี้นี้ได้กินเข้าไปหรือเปล่า
เอาแล้วทำแบบนี้ทำไมแพท
ขอโทษค่ะพอดีว่าฉันหิวอ่ะ
จะหิวหรือไม่หิวก็ไม่ควรทำแบบนี้นะ เพราะงั้นเธอต้องรับผิดชอบฉันไล่เธอออก
ไม่เป็นไรหรอกเจ้าฟิล์ม ฮะพนักงานเนี่ยเขาคงจะหิวจริงๆและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไปทำมาใหม่ก็ได้
ไม่ได้หรอกพ่อ กฎมันต้องเป็นกฎ ไปเก็บข้าวของหลังร้านแล้วออกไปซะ ไป
ค่ะ เกือบไปแล้วไหมล่ะแพท
ใส่ไปอีกพี่ใส่ไปเยอะๆเลย
เฮ้ยมันจะไม่แรงไปเหรอโบ
ไม่แรงหรอกถ้าจะเอาให้ถึงตายอ่ะแบบนี้ไม่แรงหรอกพี่
แล้วถ้าถูกจับได้ขึ้นมาเราว่าใส่ยาพิษลงไปในอาหารน่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอกพี่เราก็ให้เด็กเสิร์ฟมันรับกรรมแทนไปสิก็สิ้นเรื่อง ใส่ลงไปอีกเร็วๆเข้า
คุณฟิล์ม ใส่ยาพิษลงไปในอาหารให้ลูกค้ากินแล้วเนี่ย แย่แล้วเอาไงดีวะ
เยแพท เยแพท
ค่ะค่ะ
มานี่เร็วเอาอาหารเนี่ยไปเสิร์ฟให้ลูกค้าทีอะ เอาเร็วเข้าสิ
จืนบื้อทำไมรีบไปได้แล้ว
เอาไปสิไปได้แล้วไป
ค่ะค่ะ พ่อตีงั้นเหรอ แล้ว คุณฟิล์มก็จะวางยาพ่อตัวเองทำไมวะ
นี่ ตกใจอะไร
เปล่าค่ะ
เก็บข้าวของเสร็จแล้วก็ออกไปจากร้านฉันซะ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็ห้ามกลับมาเหยียบที่นี่อีกเข้าใจไหม
ค่ะ
ไปละ
พี่หรือว่ายายแพทมันจะเห็นตอนที่เราเทยาพิษใส่ลงไปในอาหารน่ะ
จะบ้าเหรอโบ ถ้ามันเห็นจริงคนปกติที่ไหนจะใส่อาหารที่มียาพิษเข้าปากตัวเอง
ก็นั่นน่ะสิ
ก็ช่างมันเถอะ ถ้ามันไม่พูดแสดงว่ามันไม่รู้
แต่ถ้ามันรู้อะเราซวยกันแน่ๆ
ถึงต่อให้มันรู้ใครจะไปเชื่อ ฮะเป็นแค่พนักงาน คงไม่มีคนเชื่อหรอกว่าลูกจะวางยาพิษฆ่าพ่อตัวเอง
แต่แบบมันบ้าจริงๆเลยนะพี่มันมาทำแผนของพี่อะที่จะฮุบสมบัติพ่อตีอะ พังหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้พ่อพี่ยังไม่สงสัย แสดงว่าเรายังมีโอกาสได้อีก
นี่หนู ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าหนูทำไมทำอะไรบ้าๆแบบนั้นหาเรื่องให้ตัวเองโดนไล่ออก
เรื่องที่หนูทำ มันอาจจะบ้านะคะ แต่คุณเชื่อเถอะค่ะ ว่ามันมีคนที่ทำเรื่องได้บ้ามากกว่าหนูอีก
นี่หนูหมายความว่าไง
หนูก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะ พูดไป คุณก็อาจจะไม่เชื่อ แต่เอาเป็นว่า หลังจากนี้ คุณระวังลูกชายกับ ลูกสะใภ้ของคุณไว้ให้ดีแล้วกันนะคะ
นี่หนูกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ เฮ้ย นี่หนูเป็นไรหนูเป็นไร หนู เฮ้ย หนู หนู
คุณหมอแจ้งผลตรวจมาแล้วนะคะ เราพบสารพิษในร่างกายของคนไข้ค่ะ
อะไรนะครับสารพิษ แล้วสารพิษเนี่ยเข้าไปอยู่ในร่างกายยายหนูนี่ได้ไง
เท่าที่ตรวจร่างกายมา สารพิษอยู่ในปากของคนไข้ คาดว่าน่าจะทานบางอย่างเข้าไปนะคะ
หมายความว่า ยายหนูเนี่ย กินยาพิษเข้าไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
หรือว่า เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
หนูก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะคะ พูดไป คุณก็อาจจะไม่เชื่อ แต่เอาเป็นว่า หลังจากนี้ คุณระวังลูกชายกับ ลูกสะใภ้ของคุณไว้ให้ดีแล้วกันนะคะ
นี่หนูกำลังพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่ เฮ้ย นี่หนูเป็นไร ไอ้หนู ฟื้นแล้วเหรอ
หนู มาอยู่ที่นี่ได้ไงคะ
จะอะไรซะอีกล่ะ ไหน หนูลองเล่าความจริงให้ลุงฟังซิ ที่หนูได้รับสารพิษมันเนี่ยเป็นเพราะแย่งอาหารจากลุงใช่ไหม
คือ
ที่เธอทำแบบนั้นน่ะ เพื่อช่วยชีวิตลุงเหรอ ถ้างั้นเธอต้องบอกความจริงมาให้หมด ถ้าเธอคิดจะช่วยฉัน เธอต้องช่วยจัดการคนที่มันจะคิดวางยาพิษฉันด้วย
ถ้าหนูบอกคุณลุงไป คุณลุงต้องไม่เชื่อแน่ๆ
หนูยอมเสี่ยงชีวิต เพื่อช่วยลุงขนาดเนี้ยลุงอะไม่คิดว่าเธอโกหกหรอก
คือ หนูเห็นลูกชายของลุง ใส่ยาพิษลงไปในอาหารค่ะ
อะไรนะ
หนูพูดจริงๆนะคะ ตอนนั้นหนูคิดแค่ว่า ถ้าหนูรู้ แล้ว ยังปล่อยให้ลุงกินอาหารนั้นเข้าไป ก็เท่ากับว่า หนูเป็นคนทำร้ายลุงไปด้วย หนูก็เลย เข้าไปแย่งกินอาหารนั่นเพื่อไม่ให้คุณลุงกินเข้าไปนะคะ
ทำยังไงดีอะพี่พ่อพี่ไม่ได้กินเลยอะ
ช่างเถอะเดี๋ยวไว้รอบหน้าเราค่อยทำใหม่ก็ได้
จับมันสองคนเลยครับคุณตำรวจ
เดี๋ยว นี่มันอะไรอะพ่ออะไรกันเนี่ย
ก็จะอะไรเสียอีกล่ะฉันก็พาตำรวจมาจับพวกแกสองคนโทษฐานที่วางยาพิษพยายามฆ่าฉันยังไงล่ะ
อะไรพ่อผมไม่รู้เรื่องนะ ยาพิษอะไรผมไม่ได้ทำเลย
จะทำไม่ทำเนี่ยฉันก็มีพยานเห็นเหตุการณ์ เหลือก็แค่กล้องวงจรปิด แล้วก็ตรวจสอบสารพิษในอาหาร แค่นี้แกก็ดิ้นไม่หลุดแล้วคุณตำรวจ จับตัวมันสองคนไปเลยครับ
พ่อเดี๋ยวผมไม่รู้เรื่องพ่อ
ไม่รู้เรื่องค่ะไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยปล่อยสิเว้ยพ่อ
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ปล่อยสิวะ
พ่อคะหนูไม่รู้เรื่อง
ฉันไม่อยากโดนจับเนี่ยพ่อ
หนูไม่รู้เรื่องค่ะโอ๊ยปล่อยนะหนูไม่รู้เรื่องค่ะ
ไปไอ้ลูกสารเลว
โอ๊ยปล่อย
นี่จ้า เป็นไงบ้างยายหนู
โหคุณลุง ไม่ต้องมาเยี่ยมหนูทุกวันก็ได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ
ลุงก็ต้องมาเยี่ยมหนูสิ ก็หนูว่าเป็นคนช่วยชีวิตลุงไว้และอีกอย่างเนี่ยถ้าหนูรีบหาย จะได้รีบไปช่วยที่ร้านลุงไง
แล้ว ลูกชายกับลูกสะใภ้ของลุงล่ะคะ
ทั้งสองคนนั้นน่ะถูกจับแล้วและถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
แบบนี้ก็ไม่มีใครดูแลร้านสิคะ
ก็ใช่นะสิ ตอนเนี้ยลุงกำลังหา เจ้าของร้านคนใหม่อยู่นะ
ทำไม ลุงมองหน้าหนูแบบนั้นล่ะคะ
ในฐานะที่หนูช่วยชีวิตลุงไว้ ลุงก็จะยกร้านอาหารนี้ให้หนูเป็นการตอบแทน
คุณลุงคะ นี่มันมากเกินไปสำหรับหนูนะคะ หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
มันไม่มากไปหรอกหนู หนูรู้ไหม ถ้าลุงเนี่ยกินยาพิษเข้าไปมันจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งกิจการทั้งร้านอาหาร ทั้งหมดเนี่ยมันจะตกเป็นของไอ้ลูกเร็วๆที่มันคิดจะฆ่าพ่อของมันเอง ร้านอาหารนี่แค่ร้านเดียว มันแลกกับชีวิตลุงเนี่ย ลุงว่ามันคุ้มนะ หนูรับไว้เถอะ
ลุงคะ นี่มัน เปลี่ยนชีวิตหนูทั้งชีวิตเลยนะคะ หนูขอบคุณคุณลุงมากๆเลยนะคะ
หนูว่าเป็นคนดี ขอบใจมากนะ ที่ในสังคมเนี่ย ยังมีคนดีแบบหนูอีก